บทที่หกร้อยเจ็ดสิบสามเทคนิค การวิจัยของนิวบลู เตียวหัวกดประตูเหล็กคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว อย่ามองอายุของเขาแต่เสียงของเขาดังมาก เขาเขย่าประตูเหล็กอย่างจริงจังพยายามที่จะทลายผ่านประตูแต่ประตูเหล็กไม่ได้ย้ายเลย เจียงเฉินมองไปที่เตียวหัวที่โกรธในคุกและยิ้มเบาๆเถาหัวมันอยู่ที่นี่ทั้งหมดไม่ได้คุณเห็นสถานการณ์อย่างชัดเจนคุณคิดจริงๆหรือว่าคนข้างนอกจะตกปลาคุณออก ขณะที่ เขาพูดเขาโบกมือให้กับนักรบที่อยู่ข้างหลังเขาและพูดว่าเปิดประตูนักรบ ที่อยู่ข้างหลังเขาก้าวไปข้างหน้าและเปิดประตูเหล็กและ ทันทีที่ประตูถูกเปิดเทาหัวก็รีบวิ่งออกไป นักรบที่อยู่เบื้องหลังเจียงเฉินยกปืนของเขาในทันที เตียวหัวหยุดทันทีและมองไปที่เจียงเฉินด้วยสายตาไม่พอใจ นักรบจามถอยไป เต๋าหัวถอยหลังและ เจียงเฉินเดินเข้ามา ทหารกองทัพเปลวไฟแดงขยับเก้าอี้และเจียงเฉินนั่งลงและหยิบบุหรี่ออกมาให้สว่างและควันก็เต็มดันเจี้ยนมืด เตียวหัวข้าประมาทตระกูลเต๋าไปจริงๆข้าคิดว่าตระกูลเต๋าก็เป็นครอบครัวที่ร่ารวยเช่นกัน แต่ข้าไม่คิดว่าเครือข่ายของตระกูลเต๋าจะลึกซึ้งนัก แม้แต่จอมพลเก่าของกองทัพเปลวไฟแดงก็พยายามพาเจ้าออกมา หืม เตียวหัวยืนห่างๆจ้องมองเจียงเฉินอย่างมหันต์และกล่าวอย่างเย็นชาว่าเจียงเฉินคุณเพิ่งมาเกียวโตนะลึกแค่ไหนในเกียวโตคุณไม่มีทางรู้หรอก นี่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของใครหลายคนไม่ใช่แค่ครอบครัวลูกพีชของผมที่เรียบง่ายรู้สึกถึงความกดดันนี่คือจุดเริ่มต้นคุณกล้าที่จะยั่วยุสิ่งต่างๆจริงๆคุณทนผลที่ตามมาไม่ได้ เตียวหัวสงบลง หลังจากมองไปที่มันเจียงเฉินขังเขาไว้นานกว่าสองเดือนแต่เขาไม่เคยสัมผัสเขาซึ่งอิจฉา ตอนนี้เจียงเฉินได้มาพบเขาด้วยตนเองมันแสดงให้เห็นว่าเจียงเฉินเกือบจะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันได้ ความกดดัน เฮเฮ เจียงเฉินยิ้มเบาๆฉันจะกดดันอะไรได้บ้างฉันมาหาคุณแต่ฉันมีคำถามที่ฉันอยากจะถามคุณ งั้นเหรอ เตียวหัวมองด้วยความไม่เชื่อ เจียงเฉินถามเบาๆว่าทำไมครอบครัวเต๋าถึงอยากถ่ายภาพที่เทคโนโลยีนิวบลูเทคโนโลยีเทคโนโลยีนิวบลูการศึกษาอะไรในตอนท้ายและคุณตระกูลเต๋าจำได้แม้ว่าคุณจะถูกจับคนข้างนอกยังคงพยายามที่จะได้รับเทคโนโลยีนี้ เตียวหัว เงียบและไม่พูด เขากำลังคิดอยู่ คิดถึงความตั้งใจที่แท้จริงของเจียงเฉิน ในความคิดของเขาเจียงเฉินไม่ได้มาถามคำถามนี้อย่างแน่นอน เขาต้องไม่สามารถทนต่อแรงกดดันที่จะคืนดีกันได้ นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เขาหลบหนีในเฮลิคอปเตอร์และเจียงเฉินสกัดกั้นเขาเขารู้ว่าเจียงเฉินเป็นนักรบหรือนักรบที่ทรงพลัง ในฐานะผู้รักชาติของหนึ่งในครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในเกียวโตเขารู้ตามธรรมชาติเกี่ยวกับการดันงออยู่ของนักรบ ณภายในนักรบโบราณก็ลึกมากเช่นกัน ครอบครัวและกลุ่มของนักรบโบราณมีความเชื่อมโยงกับรากฐานบางอย่างของเกียวโตอย่างแยกไม่ออก ความสนใจของเขาไม่เพียงแต่เป็นผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่บางคนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผลประโยชน์ของนักรบโบราณหลายคนแม้กระทั่งผลประโยชน์ของกษัตริย์แห่งแบคเทรียในปัจจุบันที่หางเสือ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผ่านไปกว่าสองเดือนและยังไม่มีการเคลื่อนไหวภายนอกทำไมเจียงเฉินยังคงนั่งอยู่ในตาแหน่งของเทียนชุย เตียวหัวข้าให้โอกาสเจ้าตราบใดที่เจ้าตามข้ามาหรือทำแม้ว่าเจ้าจะสวมบาปละทาบุญข้าข้ารับรองว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้ ไม่ เช่นนั้น ชีวิตเจ้าจะจบลงในไม่ช้า เจียงเฉินอ้าปากอีกครั้ง เจียงเฉินข้าถามเจ้าว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกปนอย่างไรบ้างเตียวหะ เขาถูกขังมานานกว่าสองเดือนในสถานที่โดดเดี่ยวนี้มานานกว่าสองเดือนและตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก เตียวหัวเตียวหัว เจ้ามาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้ายังไม่ตายใจเจ้ายังมีภาพลวงตาที่ใครบางคนสามารถจับเจ้าออกมาได้ เจ้าเล่าให้ข้าฟังเจ้าเล่าให้ฟังเจ้ามาจากไหนด้วยความมั่นใจที่จะออกไปเจ้าพูดถึงมัน ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเจ้าคือพลังงานที่เขามาจากการจับเจ้าออกไป ถ้าเจ้าอยากจะบอกว่ามันเป็นจอมพลเก่าของกองทัพเปและว่าไฟแดงแล้วข้าจะบอกคุณอย่างชัดเจน ต่อไปคนเหล่านี้ข้าก่อยทำความสะอาดภายในครึ่งปีข้ารับประกันได้ว่าพวกเขาทั้งหมดถูกจับ คำพูดของเจียงเฉินทำให้เตียวหัวกลัวจริงๆเขาไม่ได้คาดหวังว่าเจียงเฉินจะกล้าหาญมาก เจียงเฉินเจ้าช่วยดูแลผลพวงทีหลังได้ไหม เจ้ารู้ผลที่ตามมาของการย้ายคนเหล่านี้วีรบุรุษของแบคเตรียคนเหล่านี้แม้ว่าพวกเขาจะมีความผิดก็ตามได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ให้กับการสร้างบักเตรียและพวกเขาถูกจับ และบักเตรียต้องยุ่งเหยิง คุณ ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันกล้าที่จะทำโดยธรรมชาติมีวิธีจัดการกับผลพวงเจียงเฉินอ้าปากเบา ไม้ยมก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ร่างของทหัวก็ถอยหลังไปสองสามก้าวเล็กน้อย มันใช้เวลาสองสามวินาทีก่อนที่ฉันจะสงบลง เจียงเฉินเจ้าไม่กล้าเจ้าไม่กล้าอย่างแน่นอน เจ้าไม่รู้ว่าน้าลึกแค่ไหนที่นี่ เจ้าเป็นนักรบโบราณเจ้าควรรู้จักหอการค้าต้าตงถ้าเจ้ายืนยันเรื่องนี้ดาดงชางจะไม่ปล่อยเจ้าไป หอการค้าต้าดง เจียงเฉินขมวดคิ้ว หอการค้าต้าตรงนี้คืออะไร ฉันไม่รู้จริงๆเตียวหัวคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าใช่คุณไม่ใช่คนในวงกลมนี้และเป็นเรื่องปกติที่ไม่รู้ โอเคคุยกับฉันน้อยลงเกี่ยวกับความไร้ประโยชน์เหล่านี้ฉันมีคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ครอบครัวเต๋ากังวลและเทคโนโลยีสีฟ้าใหม่ได้ทำการวิจัยอะไร เจียงเฉินไม่ได้ถามเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าหอการค้าต้าตง เขารู้ว่าแม้ว่าเขาจะถามเตียวหัวเถาหัวแต่เตียวหัวก็อาจจะไม่พูด เขากำลังจะรอจนกว่าเขาจะออกไปสืบสวน เทคโนโลยีการสื่อสารใหม่ ในเรื่องนี้ ที เอ โอ เอช ยู เอ ไม่ได้ซ่อนมัน เทคโนโลยีการสื่อสารแบบใหม่อะไร ทาโฮอธิบายว่าด้วยความนิยมของ หก จี การสื่อสารเครือข่ายไม่สามารถตอบสนองความต้องการของสาธารณชนได้และตอนนี้บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังศึกษาเทคโนโลยีใหม่ เมื่อได้ยิน สิ่งนี้เจียงเฉินก็เริ่มสนใจและถามว่าเทคโนโลยีอะไร ในอุตสาหกรรมนี้เรียกว่าแซดและเป็นเทคโนโลยีที่นอกเหนือไปจากการสื่อสารในปัจจุบัน เจียงเฉินฟังด้วยหัวโต สิ่งที่แซดระเบียบ พูดในสิ่งที่คุณเข้าใจ ขอบุหรี่หน่อยเถาหัวมองเจียงเฉินสูบบุหรี่และติดยาเสพติดก็มาด้วย เขาถูกขังมานานกว่าสองเดือนและเขาไม่ได้สูบบุหรี่เป็นเวลาสองเดือน เจียงเฉินยื่นกระเป๋าที่เหลืออยู่เกือบครึ่งหนึ่งบนร่างกายของเขาอย่างสบายๆและให้เขาเบาลงโดยวิธีการ เถาหัวนั่งบนเสื่อเย็นบนพื้นดินและเอาบุหรี่ออกมาและจุดหนึ่ง มีชิปโทรศัพท์มือถือชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแซดชิป ชิปนี้สามารถจะลองข้อมูลให้พูดง่ายๆเมื่อโทรผ่านเครือข่ายชิปสามารถจดจำข้อมูลทั้งหมดของบุคคลทำการฉายภาพที่สมจริงโทรออกและโทรศัพท์มือถือจะฉายภาพลักษณ์ของกันและกันซึ่งเหมือนกับคนสองคนที่สื่อสารกันแบบตัวต่อตัว มันวิเศษมากไหม เจียงเฉินก็ตกใจเช่นกัน นี่เป็นเพียงหนึ่งในประโยชน์เมื่อเครือข่ายแซด ได้รับความ นิยมมันจะเป็นข้อมูลทั่วโลกทุกอย่างสามารถเป็นเสมือนและแม้กระทั่งสร้างโลกเสมือนจริงโดยใช้เทคโนโลยีเสมือนจริงสร้างโลกเกมเสมือนจริงอื่นนี่ไม่ใช่บนคอมพิวเตอร์เกมบนโทรศัพท์แต่เป็นเสมือนเป็นข้อมูลการฉายภาพเข้าสู่โลกเสมือนจริงการรับรู้ทุกประเภทเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีแซ่ทหัวเริ่มพุ่งออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่เจียงเฉินก็ฟังและถูกย้ายและอดไม่ได้ที่จะสรรเสริญเทคโนโลยีใหม่นี้น่าทึ่งมากตอนนี้เทคโนโลยีได้รับการพัฒนาจริงๆแม้แต่เทคโนโลยีนี้สามารถศึกษาได้ เจียงเฉินถามว่า ดังนั้นสิ่งที่เทคโนโลยีสีหน้าเงินใหม่ได้ทำการวิจัยนั้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ใช่ ทหัวสูบบุหรี่และกล่าวว่าแม้ว่าจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเชี่ยวชาญแต่ก็อาจกล่าวได้ว่ามันเป็นขั้นตอนเบื้องต้น แต่ตราบใดที่เทคโนโลยีนี้ได้รับการวิจัยติดตามผลจะเร็วขึ้นมากในเวลาส่วนใหญ่ สามสิบ ปีไม่มันจะไม่ใช้เวลา สามสิบ ปีส่วนใหญ่ที่ ยี่สิบ ปีเทคโนโลยีแท้สามารถออกมาได้จริงๆบทที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หุ่นเชิด คุณรู้ไหมว่าคุณจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เมื่อการวิจัยเสร็จสิ้น คุณไม่รู้คุณไม่เคยจินตนาการถึงผลการายในนั้น เตียวหัวกล่าวว่าอารมณ์ของเขาเริ่มหลงไหลเขายืนขึ้นชี้ไปที่เจียงเฉินและตะโกนว่าเจียงเฉินข้าแนะนำให้เจ้าปล่อยข้าออกไปให้เร็วมิฉะนั้นเจ้าจะมีปัญหา เจ้าจะมีปัญหาใหญ่ เจียงเฉินไม่สนใจเขาหันไปรอบๆและซ้าย หลังจากที่เขาจากไปนักรบเปลวไฟสีแดงเอาม้านั่งออกและล็อกประตูเหล็กอีกครั้ง เจียงเฉินเจ้าเอาข้าคืนมา ข้างหลังเขามีเสียงคารามของความโกรธของเตียวหัว เจ้าจะต้องเสียใจเจ้าจะเสียใจเจ้าไม่รู้ผู้ก่อตั้งหอการค้าดาดงสมาชิกหอการค้าดาดงเป็นคนตัวใหญ่จริงๆ เจ้าไม่มีเงินพอที่จะรุกรานได้ เมื่อเจียงเฉินได้ยินคำเหล่านี้เขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับนักรบโบราณและน้าในนั้นไม่ลึกอย่างที่เขาคิด อย่างไรก็ตามเขาไม่กลัว ไม่ว่าใครจะเกี่ยวข้องคราวนี้เขาต้องทาความสะอาดทันที เขาออกจากคุกและกลับไปที่เขตทหารอีกครั้ง เขานั่งอยู่ในห้องทางานของเขาเอนหลังพิงเก้าอี้ของเขาสัมผัสคางของเขาและตกอยู่ในความคิด หอการค้าต้าดง เขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับหอการค้านี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินมันและก่อนที่เขาจะเริ่มเขามีความเข้าใจที่ดีและเฉพาะเมื่อเขาเตรียมพร้อมอย่างดีเท่านั้นที่เขาสามารถมั่นใจได้ว่าไม่มีอะไรหายไปในการดำเนินการต่อไป ตระกูลเจียงเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลโบราณและสี่ตระกูลใหญ่ได้เข้าใจบริทางเศรษฐกิจของ บี เอ ซี ที อาร์ ไอ เอ และต้องรู้จักหอการค้า ดี เอ โอ เอ็น จี และอาจเป็นสมาชิกของหอการค้า ดี เอ โอ เอ็น จี และอาจเป็นสมาชิกของหอการค้า ดี เอ โอ เอ็น จี และอาจเป็นสมาชิกอาวุโส อยากรู้เกี่ยวกับหอการค้าต้าตง แต่ยังไปหาเจียงวู อย่างไรก็ตาม เมื่อคิดถึงสิ่งที่เจียงวู่เหมาเหลินพูดก่อนหน้านี้คิดถึงการกระทำของเจียงอู่เหมาเหลินเจียงเฉินก็กลัวเล็กน้อย ตอนนี้เขากลัวเล็กน้อยที่จะเห็นเจียงวูเมงคนเดียว ไปหาพระราชา เขาตรัสรองอยู่ครู่หนึ่ง เต๋าฮัวกล่าวว่ามีผู้คนมากมายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แม้แต่ผลประโยชน์ของพระมหากษัตริย์ ดูเหมือนว่ากษัตริย์จะไม่ง่ายบนพื้นผิวและเขาจะต้องทำงานมากมายอย่างลับ ลับ เขาออกจากเขตทหาร เขาถูกคุ้มกันโดยทหารของกองทัพเปลวไฟสีแดงเขารีบไปที่พระราชวังเทียนอัน ในขณะนี้พระราชวังชอนัน ห้องนั่งเล่น พระราชานั่งอยู่บนโซฟา ต่อหน้าเขามีชายคนหนึ่งยืนขึ้นซึ่งดูเหมือนจะมีอายุมากกว่าหกสิบปีแต่งกายด้วยชุดถังและเขาจ้องมองไปที่กษัตริย์อย่างร้ายแรง ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคุณลอง ดีนายหลงมองไปที่หวังนั่งอยู่บนโซฟาด้วยสายตาต่าในการแสดงออกของเขาเฉินเซเตาฉันไม่ได้เสียการเพาะปลูกของคุณในช่วงหลายปีที่ผ่านมาวิธีการของคุณเป็นจริงเกินจินตนาการของฉัน เฉินเซเตาเป็นชื่อของกษัตริย์แห่งบักเตรียองค์ปัจจุบัน โดยทั่วไปคนอื่นๆเรียกเขาว่ากษัตริย์และมีเพียงไม่กี่คนที่เรียกเขาด้วยชื่อของเขา กษัตริย์นั่งอยู่บนโซฟาพร้อมบุหรี่พิเศษในมือของเขา นับตั้งแต่เจียงเฉินโทรหาเขาในวันนั้นและข่มขู่เขาเขาก็ยอมแพ้ที่จะฆ่านักรบของโลกและเขาคิดว่าจะมีวันนี้ เขาคิดว่าตราบใดที่นำหลงไม่ตายเขาจะกลับมาที่ซิงชีเพื่อขอความผิดของเขาอย่างแน่นอน ด้วยคำใบ้ของความรู้สึกผิดบนใบหน้าของเขาเขากล่าวว่านายยาวฉันไม่สามารถช่วยได้ถ้านักรบโบราณใน บี เอ ซี ทรี เอ ไม่ได้ถูกลบออกมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับ บี เอ ซี ทรี เอ ที่จะปักหลัก ไร้สาระ นำหลงเปิดปากของเขา และดุ คำรามคุณรู้สถานะของนักรบโบราณของมหาเซียในประชาคมระหว่างประเทศถ้าคุณจริงๆเช็ดออกศิลปินการต่อสู้โบราณของมหาเซียประเทศศัตรูจะมองไปที่เสืออีกครั้งความอดทนของเกาะใหญ่อัศวินของบางประเทศตะวันตกเหล่านี้เป็นโคมไฟประหยัดน้ำมันพระราชา ไม่ได้ตาวหนิ โดยธรรมชาติแล้วเขารู้ว่ามีคนที่แข็งแกร่งในประเทศอื่นๆแต่ถ้าเขากล้าทำอะไรเขาก็มีแผนการตามธรรมชาติ เขายังแอบควบคุมเจ้านายบางคนซึ่งเพียงพอที่จะจัดการกับคนที่แข็งแกร่งของประเทศอื่น ไมยมก วู นายลองสูดลมหายใจหรือกกอและบังคับให้ตัวเองสงบลง ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะรับผิดชอบ เขานั่งลงและมองไปที่พระมหากษัตริย์ในด้านอื่น อื่น อาจารย์ซีไม่พอใจท่านมากแล้ว อาจารย์ให้ข้าบอกท่านในอีกหกเดือนข้างหน้าทำงานของท่านอย่างมีสติเป็นการดีที่สุดที่จะสลับงานส่วนที่เหลือควรอยู่ตามลาพังอย่าทำอะไรมากไม่เช่นนั้น ทิ้งคำไว้แล้ว หันหลังกลับและจากไป และพระพักตร์ของกษัตริย์ก็ค่อยๆเคร่งขรึม เจียงเฉินรีบวิ่งไปที่พระราชวังเทียนอันเพิ่งลงจากรถและเห็นนำหลงเดินออกมาอย่างโกรธแค้น นำหลงมองเจียงเฉินตะลึงเล็กน้อยเขาไม่ได้ทักทายหลังจากเลนนิ่งหันไปรอบอบอและซ้ายเข้าไปในรถสีดาที่อยู่เมื่อไกล เจียงเฉินมองไปที่นายหลงที่กำลังจะจากไปสัมผัสคางของเขาและบ่นเบาๆว่านายหลงได้หายไปนานกว่าสองเดือนและในเวลานี้เขาปรากฏตัวและมาพบหวังซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องดี จนกระทั่งนำหลงเดินจากไปเจียงเฉินเดินเข้าไปในพระราชวังเทียนอัน ประตูห้องนั่งเล่น เงายืนอยู่ตรงนี้ เมื่อเห็นเจียงเฉินเขาเดินมาและถามว่ามาแล้ว หืม เจียงเฉินนบยักหน้าเบาๆและกล่าวว่ามีคำถามบางอย่างที่ฉันต้องการถามกษัตริย์และตอนนี้มีเพียงงกสริเท่านั้นที่สามารถให้คำตอบแก่ฉันพระ ราชาอยู่ข้างใน เงาเปิดประตูและทำท่าทางของโปรด เจียงเฉินเดินเข้ามาและทันทีที่เขาเข้ามาในห้องเขาเห็นหวังนั่งอยู่บนโซฟาสูบบุหรี่อย่างแรงและควันในห้องก็หนาและสาลักเล็กน้อย เจียงเฉินเดินมานั่งตรงข้ามกับหวังแล้วก็หยิบบุหรี่ขึ้นมาบนโต๊ะแล้วจุดไฟและอดถามไม่ได้ว่า ผิดปกติ อารมณ์ไม่ดีคุณลองมาที่ซิงชีเพื่อถามเรื่องอาชญากรรมหรือเปล่า เจียงเฉินรู้ว่านายหลงได้ไปนิกายเทียนซานด้วย และยิงของหวังที่นักรบของนิกายเทียนซานก็ถูกยิงที่นายโลอง หลงเซียนมีชีวิตอยู่และเขาจะมาที่ซิงชีเพื่อถามเกี่ยวกับอาชญากรรมอย่างแน่นอน คาดหวังพระราชาอ้าปากเบาๆคุณลองเป็นคนที่อยู่ข้างหลังคุณมาตลอด เมื่อท่านสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้มันก็ได้รับการสนับสนุนจากเขาเช่นกันและตอนนี้ท่านได้ฉีกหน้าต้านแล้วท่านก็ไม่ได้ตานิต้านเลยจากไป เจียงเฉินมีข้อสงสัยบนใบหน้าของเขา เขารู้เพียงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังกษัตริย์คือนายลองและเป็นนายลองที่สนับสนุนกษัตริย์และกษัตริย์สามารถขึ้นครองราชย์ได้และสำหรับความสัมพันธ์อื่นๆระหว่างทั้งสองเขาไม่รู้จริงๆเฮ้ พระราชาถอนหายใจลึกๆการนั่งอยู่ในตาแหน่งของฉันดูเหมือนว่าจะสูงเหนือ แต่มันถูกจำกัด ทุกที่ฉันไม่เคยควบคุมฤดูร้อนที่ยอดเยี่ยมและการตัดสินใจครั้งใหญ่ใดๆ ทาจะถูกจะเตรียงจากด้านบน พระราชามีรูปลักษณ์ของความหมดหนทางบนใบหน้าของเขา ในขณะนี้เขาไม่ได้มีสไตล์ของกษัตริย์เลย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ชายที่ได้รับความเดือดร้อนจากลมและน้าค้างแข็งมาก เจียงเฉินก็สนใจและถามว่ามาฟังกันคนประเภทไหนกันที่อยู่ข้างหลังคุณหวังฟู่ ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และกล่าวว่าข้าเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ได้รับการสนับสนุนไม่เพียงแต่ข้าเท่านั้น แต่แม้แต่กษัตริย์องค์ก่อนกษัตริย์องค์ก่อนกษัตริย์องค์ก่อนก็ได้รับการสนับสนุนและทุกคนก็เชื่อฟังคำสั่งของผู้อื่นคนนี้เป็นใคร ดวงตาของเจียงเฉินถูกล็อก เขาไม่ได้คาดหวังว่ากษัตริย์องค์ปัจจุบันจะเป็นหุ่นเชิด ยิ่งกว่านั้นโดยไม่คาดคิดกษัตริย์องค์ก่อนก็เป็นหุ่นเชิดเช่นกัน ชนิดของการล้มล้างความรู้ความเข้าใจของเขาเกินจินตนาการของเขา หวังสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพูดว่านี่ยังมาจากเมื่อร้อยปีก่อน เจียงเฉินมีรูปลักษณ์ของความชื่นชม เมื่อร้อยปีก่อนเมื่อบักเตรียก่อตั้งประเทศกษัตริย์องค์ใหม่ก็ขึ้นครองราชย์และสละราชบัลลังก์หลังจากขึ้นครองบัลลังก์มาสิบปีแต่กษัตริย์องค์แรกเป็นนักรบที่มีอายุยืนยาวและแม้ว่าพระองค์จะสละราชสมบัติ แต่ กษัตริย์องค์ที่สองก็เป็นศิษย์ของพระองค์และทรงฟังพระองค์ด้วย หลังจากการสละราชสมบัติของกษัตริย์แห่งเจ้อซี่เขารวมสี่เผ่าโบราณและนักรบบางคนเพื่อสร้างหอการค้าดาดง เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจียงเฉินก็ตกใจ หอการค้าต้าตงนี่คือหอการค้าต้าตงที่เถาหัวกล่าวถึง